ครับเพื่อนๆครับมาดูการซ่อมพัดลมนะเพื่อนนะ ซ่อมพัดลมนะเนี่ยมันเป็นพัดลมแบบอะไรพกพามันจะพกพาได้เพราะเนี่ยมันตัวใหญ่อยู่นะครับ ลูกค้าบอกว่ามันแจ็คมันหลวมล่ะพูดถึงนะครับแจ็คไอเนี่ยแจ็คแจ็คชาร์จมันเนี่ยมันหลวม แล้วทีนี้ก็อยากจะให้ผมปฏิบัติกี่ขายเจ้าตัวแจ็คนี้ให้ มันก็คงจะไม่ใช่อะไรที่มันจะต้องเป็นหลักใหญ่ใจความอะไรนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันก็เปิดไม่ติดละพูดถึง มันก็ไม่มีไฟเข้า ผมบอกเลยนะเพื่อนนะเป็นการแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็นการบัดกรีแจ็คแค่นั้นเองนะเพื่อนนะทีนี้ก็มาดูมันแจ็คมันหลุดละ นะครับเรามาดูว่าเอ๊ะทำไมมัน คักแท้ โอ้นะครับเพื่อนๆดูนะครับมีวงจรนะครับมีวงจรทีนี้วงจรเนี่ย อืม ก็ไว้ทำไมอ่ะ วงจรนี้ก็น่าจะเอาไว้มาควบคุมนะควบคุมการหมุนของพัดลมนะเพื่อนๆว่าทำไมพัดลมมันมีหลายสายเข้ามาอย่างนี้นะ อืมทำไมมันสุดยอดอย่างนี้เพื่อนเห็นไหมฮะ โอ้โหมีมีโอ้โหสายมันตั้งสี่สายแล้วเว้ย ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะ เออเนาะ มันก็คักถูกวะ นะครับ แปลกไหมล่ะทีนี้เออเวลาเปิดปุ๊บมาอย่างนี้เนาะ ปุ๊บ เปิดเปิดเปิดโอ้ยแบตเตอรี่ไม่มีไฟนะเพื่อนเอ้ยมันชาร์จไม่ได้ มาดูมาดู ลูกค้าบอกว่ามันแจ็คชาร์จมันพังมันก็เลยไม่มีไฟมันจริงป่ะเนี่ยเอามันก็มีอยู่นั่นน่ะ อ่ะเห็นไหมสามจุดเจ็ดเห็นไหมครับ งึกงัก แล้วก็กดตัวนี้ได้ นั่นน่ะ เอาออกน่ะเห็นไหมทั้งทั้งที่สวิตช์เปิดแล้วเนี่ยผมต้องล้างสวิตช์อีกนะเนี่ยตรงนี้เนี่ย โอ้โหนะครับนี่คืออาการแจ็คหลุดนะครับแต่ผมต้องซ่อมสวิตช์ให้ลูกค้าด้วย โอ้ เปิดกากาแฟสองป๋องแท้เจ้างาน โอ้แล้วทำไมมันมีสายสองเส้นเนี่ยเพื่อนสงสัยไหมผมสงสัยเนี่ย เห็นไหมเราก็งงไปด้วยกันเห็นไหมลอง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 ถอดออกหน่อยดิ สายอะไรวะ โอ้สายหลอดไฟเปล่าดูนะครับนะดูนะ ไม่ใช่ อะไรวะ อาสายตัวนี้น่าจะเป็นสายมอเตอร์อ่ะถอด เออทีนี้สวิตช์มันได้แล้วเว้ยเฮ้ย เออเห็นไหมเออนี่สายพัดลมเว้ยเฮ้ยเออนี่สายพัดลมนะนี่สายพัดลมนะด้านนี้นะสายมอเตอร์นะสายมอเตอร์นะตัวนี้นะ ปึ๊บ เออหมุนเลยเห็นไหม โอ้ยสัญลักษณ์นี้มันผมอ่านไม่ออกนะเราลองถอดออกดู ไม่เห็นเป็นไรเลย ผมก็คงจะต้องดำเนินการเดี๋ยวใส่แจ็คเข้าไปก่อนนะครับลองชาร์จดู แล้วก็ผมจะทำการล้างในส่วนของไอ้เจ้าสวิตช์นี้ให้ลูกค้าด้วยครับ ฟักหลบไปปิ้วนะครับนะเห็นไหมครับเพื่อนๆดำเนินการ บัดกรีเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยเราก็เช็คว่ามันชาร์จได้ไหมนะเพื่อนนะ โอ้ชาร์จได้มีไฟแดงเห็นไหม แล้วเปิดได้ไหมงอบ่ได้แล้วเนาะสวิตช์มันตายอยู่นะสวิตช์มันตาย ก่อนที่จะทำการถอดสวิตช์ออกมานั้นเพื่อนนะก็ถอดสายนี่ก่อนแล้วก็ทำการแกะสวิตช์ออกมาแล้วก็ขูดขูดขูดทำความสะอาดหรือว่าจะฉีดน้ำยาล้างเข้าไปเลยก็ได้ ไม่คักเว้ยไม่คักนะครับไม่คักเดี๋ยวต้องแต่แกะออกมาก่อนเพื่อนๆครับ นี่ก็คือนะฮะหน้าสัมผัสของสวิตช์นะครับ อย่าเบิ่งเล็บข่อยเด้อเล็บดำ อ่ามันต้องขูดทำความสะอาดหน้าสัมผัสสวิตช์ตัวนี้ด้วยนะเพื่อนนะ ก็คือเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็คือไม่เพียงแต่ชาร์จได้นะครับพัดลมตัวนี้มันต้องหมุนด้วยนะครับเวลาปิดเปิดเนี่ย น้องพูดถึงเนาะนะครับทำความสะอาดให้มันใช้ได้ สันดอก คักไหล หน่อยแห้งโอ้ยตากับบ่ที ไอ้เอ้ย เท่าเราไปก็ได้ จังสิเว้าได้อีกโดนมันได้ได้ข้านได้ยังนี่พี่น้องเฒ่ามาถึงข้านแบบนี้ปะ <laughs> อ่ะนะครับจัดไปเด้อเพื่อนๆเอ้ยสังขารเป็นเรื่องธรรมดาครับ ดำเนินการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องดำเนินการเล่าอะไรให้เพื่อนฟังสักเล็กน้อยเนี่ยมันเสร็จแล้วเนี่ย หมุนแล้วเนี่ย อืมครับนะ ก็นะครับ สรุปว่าในส่วนนี้นะครับแจ็คชาร์จหลุดนะครับสวิตช์มีปัญหานะครับเกี่ยวกับหน้าสัมผัสนะครับแกะออกมาแล้วก็ทำการขูดหน้าสัมผัสสวยงามมากแล้วก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ในส่วนของโซแนกใช้งานไม่ได้นะครับล้างไม่ได้ ไอ ซี ตัวนี้ทำหน้าที่ควบคุมการชาร์จนะครับ ชาร์จเต็มแล้วตัดนะครับ ไฟห้าโวลต์เข้ามาควบคุมการชาร์จ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ตัดนะครับถ้าเต็มแล้วตัดนะครับ และทีนี้การทำงานของ ไอ ซี ตัวต่อมาก็คือ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ไอ ซี ตัวนี้ทำหน้าที่มี output อยู่สอง output นะครับ output แรกก็คือนะสั่งปิดเปิดในส่วนของพัดลมนะครับ คือจะมีไฟออกมานะในส่วนของขาหกนะครับมาควบคุม MOSFET นะครับ MOSFET ตัวเล็กเนี่ยนะฮะ เป็น MOSFET นะครับตัวนี้นะ ให้เป็นสวิตช์ปิดเปิดพัดลมนะครับ อ่าพัดลมก็หมุนนะครับ แล้วก็นะครับในการเปลี่ยนความเร็วของพัดลมนะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนที่การทำงานของ MOSFET ตัวนี้นะครับ MOSFET ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น ดี ซี Converter นะครับ ก็คือเพิ่มไฟนะครับเพิ่มไฟ คือสร้างสัญญาณพันนะครับ มาขับ MOSFET เพื่อให้ทำการ converter นะครับ เออ เห็นไหมเพื่อนเห็นขดลวดนะครับ เป็นวงจร converter นะครับ MOSFET ตัวนี้ทำหน้าที่อยู่นะครับ แล้วทีนี้ก็เพิ่มไฟนะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามไฟก็จะเพิ่มขึ้นตามระดับกันนะครับทำให้พัดลมหมุนช้าเร็วนั่นเอง เรามาดูกันนะครับ เพื่อนสังเกตตรงมิเตอร์นะเพื่อน ไฟเข้ามานะเพื่อนดูนะ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ นะครับ เปิดสวิตช์นะ เห็นไหมครับ สวิตช์ตัวนี้ยังไม่หมุนนะ เห็นไหม แรงดันก็เนี่ยฮะ เปิดสวิตช์ปุ๊บ ลมหมุนนะครับ มีแรงดันตรงขั้วพัดลมนะครับ เท่าไหร่นะ ดูนะครับ ห้าจุดหก โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ เขา converter ขึ้นนะครับ แรงดันจากแบตเตอรี่ สี่ โวลต์นะ นะครับ สี่ โวลต์นะครับ เข้าสู่วงจร converter ได้ ห้าจุดหก นะครับ กดสวิตช์ความเร็วเป็น หกจุดเก้า เจ็ด โวลต์นะครับ กดสวิตช์ความเร็วพัดลมขึ้นไปอีกนะครับ ได้ แปด โวลต์นะครับเพื่อน เห็นไหมนะครับ ไฟมาจากไหนเพื่อน ไฟมาจากวงจร ดี ซี converter นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ วงจร ดี ซี converter นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ควบคุมความเร็วของพัดลมนะครับ ก็คือเพิ่มไฟขึ้นนั่นเองนะ เพื่อนสังเกตได้นะครับ ไม่ได้มาลดแรงดันไฟจากในส่วนของแบตเตอรี่ลงนะ ไม่ใช่นะครับ เป็นการเพิ่มขึ้นนะครับ เขาเรียกว่าวงจร ดี ซี converter นั้นเพื่อนนะ ตรงนี้นะครับ ไอ ซี ตัวนี้เขาเก่งมากเลย สุดยอดมากนะครับ ท่านเพื่อนจะไปใช้ในส่วนของการดัดแปลงวงจรอะไรต่างๆ ก็เพื่อนมีไอเดียนะ ก็ดูนะครับ แบบนี้นะ อ่า สุดยอดมากเลย สุดยอดจริงๆนะครับ ว้าว คักไหลเดี๋ยวผมคงประกอบเข้าไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆต้องเข้าใจในส่วนของ เอ่อ ถ้าจะซ่อมในส่วนของตัวนี้ต้องเข้าใจในส่วนของการชาร์จไฟ แล้วก็การทำงานของการควบคุมความเร็วของพัดลมด้วยครับ ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะงงๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ ว่าเขาทำงานแบบนี้นะ ตามที่ผมกล่าวข้างต้นนะครับ ผมคงประกอบเข้าไป แล้วก็ทำทรงปัดฝุ่นร้อนๆแร่ๆแถวนี้ก็คงจะจบนะครับ เสร็จแล้วนะครับนะ เสร็จแล้วพอดีลูกค้าก็มารับแล้วนะครับนะอ๋อสุดยอดมากเลย
อันละสิบบาท
ยอดมากเลยนะครับ ลูกค้าก็มารับแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับทำความสะอาดไม่ทันเลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อน ลูกค้ามารับแล้วนะ สวัสดีครับ